ทุกที่เพื่อนๆก็ไอ้เล่ ความจุน้ำของกระตั้ง อันนี้ก็ตัวข้างในนี่ มันจะไปเก็บทางต่อก็หมุนเวียนได้ กระจายหมุนเวียนเอารถต้นปักเข้าไปเก็บ ก็รถต้นปักก็มันก้าวไปทางข้างบนนี้ได้ นี่ก็ความจุน้ำข้างใน ก็ปลูกผักกินโลกแบบลงดิน ก็เม็ดเดียวนะครับตัวข้างในก็ยังมี ตัวนี้น้ำถือว่าเป็นน้ำฉุกเฉินก็ว่าได้นะครับ น้ำฉุกเฉินก็คือเราไปจ่ายก็มัน ลงไปเก็บแล้วก็เราก็มาเติมรอบไปเตเดิมได้ตัวนี้ก็เป็นข้อดีมาก ป้องกันหมดหอยทากปลวก แมลงและราชนิด ก็คือมันจะข้ามน้ำไปกินต้นปักไม่ได้ ต้นปอมาเล็กว่าต้น ปักต้นขนาดเล็ก ก็นี่ก็ไอ้เปิ่นๆเลยครับผม ก็เหมือนกับปลูกทั่วผักยาวแตงกวา บวบหอมได้ ทุกรุ่นจะมีระบบเก็บกักน้ำแบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับนะสวัสดีครับ